อ๋อ
เออ
อู้
ฮ่าฮ่าฮ่าเรามาบูชายันตัวเองดีกว่า
ใช่ไหม โอเคมาวนรอบ
ปิดสัญญาณเสาไฟฟ้า
ฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ฮูระ
เฮ ฮารีฮันเรวังกาเฮียเลียเลวังกา
เร่ฮุเร่ฮุเร่ฮูระ เร่ฮูระ
ชีคนนี้คือมาแล้ว
บอกเลยหวานแซ่บ
แซบแซบหนี
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แตงกวา
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ฉันจะหนีไปอย่ามาทำร้ายนะคะ
มึงไปนู่นเลย
นี่ขุดของอย่านะอย่าดึงนะอย่ามาดึงเม็ด
อ๋อ ขอซื้อปืนแป๊บอุ้ยลืมส่งแป๊บ
ฉันจะตามโค้ชคุณพี่ค่ะ
วิ
เพราะดิฉันคือ
นาตาชาสาว
เอนาตาชาโรมานอฟ
โรมาเนียหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
นี่
ดีมากเลยคุณพี่คนนี้ให้คนนั้นพับไม้
เออวนเลยวนเลยเฮ้ยคนนี้จะบิงอ่ะออกเอาปีเปอร์มานี่หว่าปีเปอร์
กูหนี ไม่อยู่นะคะหนีตลอดกาล อ๋อ มิกกี้เมาส์หนีมาไกลมาก โอเคปนเรื่องราวหนึ่ง ไงมาแล้วมาแล้วอ้อยมาแล้ว มา มาค่ะ
เออนะคะเราไม่กลัว แรงระวัง
ทำไมไม่ตีล่ะ
ตีเลยตีเลย
เว้ย
นั่นมาก
อ๋อตีติดเหรอ อ๋อ
ฮะ
โอ้
เก่งมาก
อย่านะเดี๋ยวนะ
เดตเรเดเด
โอ
พีท
้แล้ว
เรเดเดเรเดเด
ฮะ
อ๋อกูหนีแบบคิดชีวิต
อือ
infinite
พันต่อ
แบบไม่รอแล้วนะ
โอ้ย
โอ้
อ่ากดไม่ติดไปหนึ่ง <laughs> เป็นตำนานบทใหม่
โอ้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 เลยค่ะ
แล้วแตงแล้ว
เอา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 เลย
กร
โอ้ยโอ้ยูโอ้ย
โอ้ของเยอะเวอร์เลย
เออ เออได้
หนีฮ่า
ค่ะ
อุ้ย อี
อุ้ย
อี อย่านะ หนี กูไม่อยู่แล้ว
อุ้ย อ้าว
วิ่งแบบคันๆไฟนิดหน่อย
คือแบบโอกรูโอกรูเลยค่ะ
เออไม่ไหวแล้วฮะ
ไปนู่นเลย
อืม
ซื้อดอบลินก่อนหนึ่งนี่
เด็ดมากเลยค่ะ
กิน เด็ดมัน ดึงมันออกมาโอ้ มีการแบบ เจาะนิดหน่อยฮะ
โอ้
เออเออ
โอ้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 เลย
เอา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  โอเค number one
โอ้โอ้
เอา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 
ไปนู่น
อืมงั้นไปแล้วฮะ
เออ
อ๋อ
มาส่งแต้มให้อีกพันเก้า
โอ้ โอ้ย หนี
โอ้กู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 ก
เอากูรูเอากูเจลัมเอากุ้ม
เจรัมเอา
อย่า อุ้ย
อุ๊ย
ขับรถไปแล้วเหรอ
เออ
เอ้ยเลิศ
น้ำหอมเนิมจ้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อู้อู้อู้ อู้
เอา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 เลย
เอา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 เจรั่มเอากุ้ม
เดี๋ยวฉันยิงปืนนะเดี๋ยวฉันยิงปืน
มีปืนฉันมีปืนฉันเล่นของมีคมวิภาวดีจะยิงเม็ดมัน
ขอซื้อดอกริน
ได้เลยฮะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ ฮะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ขอแยกตัวไปเปิดของ
วิภาวดี
เอ๊ะ
ค่ะวันดีถูกยิง
ถูกยิง
วิภาวดีถูกยิงเมจิ
อุ๊ย
เม็ด เม็ดวิภาวดีแบ่ง
เออ
เม็ดวิภาวดีถูกแบ่งออกไปสอง อย่านะอย่ามาเสกหนวดสลวด อะไรวะ เอ๊ะเธอละ
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณฮ่อ
อืม
หมาเฟรน หนีฮ่อ
จะเธอชอบได้ไงฮะ
เกือบแล้วฮ่อหนีไกลๆอ่ะ
เออค่ะติงแน่อ่าแหลกละ
อ่ะ ไม่นะเอมม่าโดนแล้ว อาติ่งแนทป้าป้าป้า อีนี่มันเริ่มดุมันแบบมันดึงแบบใหญ่เลยแต่ดูทรงแล้วเหมือนเรากำลังจะกรีดเรากำลังจะชนะแล้ว
อ้าว ชนะ
โอ้โหชนะค่ะแบบใสๆกิ้งๆ
อ่า เอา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 
เอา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 ลิงโลดหนึ่งเอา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 โอ้
โอ้เราช่วย
เอ